สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสาวนักศึกษาปะทะเซียนออนไลน์ขั้นเทพวันนี้สาวนักศึกษานะครับน้องๆนักศึกษาก็อยากจะปะทะฝีมือกับเซียนออนไลน์นะชมและกระดานที่หนึ่งนะครับ เมื่อเธอต้องการปะทะก็จัดให้เลย เป็นยังไงนะครับผลงานของเธอในกระดานที่หนึ่ง นะครับ เป็นแฟนคลับของมหาเก้านะครับ ได้ทราบกิตติศัพท์ทางหมากฮอสก็เลยอยากประลองฝีมือบ้างนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ มาครั้งแรกก็อยากฝากฝีมือไว้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับมาชมมาเชียร์ติชม แนะนำ ถ้าจะเป็นความกรุณาเป็นอย่างยิ่งถ้ามีการ มี แชร์ นะครับ มีแชร์มี นะครับ เป็นให้กระดานที่หนึ่งนี้ครับ ก็ระมัดระวัง เนี่ยนะครับยังสูสีกันอยู่นะครับ จะเริ่มได้ เปรียบตอนไหนก็ดูอีกทีนะครับ สาวนักศึกษาก็กำลังจะได้เปรียบนะครับ มาให้กินฟรีแบบนี้ก็ยิ่งได้เปรียบมากขึ้นนะครับ แต่ด่านที่หนึ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับดู ครับก็ยังไม่ 100% นะครับ นะครับ กระดานนี้อ้าวไปอุดไว้ก่อนนะครับอ่ะยังไม่ยอมกิน ถ้ากินคนละสองก็จบนะครับ ก็จะได้เปรียบต่อไปอีก แต่เกมมันก็ใกล้จบ นี่ครับต้องกินคนละสองอย่างนี้ครับเพราะว่า สาวนักศึกษาได้เปรียบมากอยู่แล้วกินอย่างนี้ก็ เนี่ยครับ โอ้มาให้กินแบบนี้อีกยิ่งแย่นะครับ เซียนออนไลน์แย่แล้วนะครับสาวนักศึกษาก็สกัด น่ะมาไม่ได้แล้วครับกระดานที่หนึ่งสาวนักศึกษาขึ้นนำ 1-0 ครับ ไปสู่กระดานที่สอง อย่างรีบเร็ว กระดานที่สอง กระดานที่หนึ่งนักศึกษาสามารถ กำชัยชนะได้ มาสู่กระดานที่สองเป็นยังไงนะครับ ด้านที่2เรียกว่าลุยเลยนะครับไม่ได้รอให้เสียเวลาเสียจังหวะนะครับลุยเลย นี่สกัดที่ดีมากนะครับ นะครับ แลกสกัดแลกสกัดแลกเยอะสกัดครับ ดูแล้วครับ นะครับก็ ขยับตัวไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โหนะครับ สูสีกันมากครับในกระดานที่2นี้นะครับ เข้ากินคนละตัวดีไหมถ้าเขากินคนละตัวก็นักศึกษาสาวก็ได้เปรียบ ในรูปเกมทันทีนะครับ นะครับสูสีกันนะครับในช่วงนี้ ใครจะเพลี่ยงพล้ำก่อนนะครับ ตอนนี้นักศึกษาสาวก็กำลังจะได้เปรียบนะครับ นี่ครับ นี่ครับได้เปรียบชัดเจนยอมเลยครับ ออนไลน์ยอม นักศึกษาสาวขึ้นนำ 2-0 ครับ ไปในกระดานที่3กระดานที่3กระดานสุดท้ายนะครับ เป็นยังไงนะครับจะสามารถ น็อกได้ทั้ง3กระดานไหม ก็ถือว่า2กระดานก็ถือว่าชนะแล้วนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับนักศึกษา ครับ แลกกินครับ สกัดไว้ไม่ให้มา อ้าวแลกอีกครับ นี่เดาใจออกนักศึกษาต้องเดินอย่างนี้นะครับ ก็ได้ซ้อมมาอย่างดี แทรกกินเลย กินเลยครับ ขยับตัว นะครับ กินตัวล่าง ครับสูสีกันนะครับในช่วงนี้นะครับแต่ว่า สาวนักศึกษานั้นดูจะได้เปรียบนิดหนึ่งเนื่องจาก ดูรูปเกมและจังหวะนะครับ เขากินฟรีนี่ เขากินฟรี กินฟรีไปแล้วก็ได้กำไรนะครับ ได้กำไรได้เปรียบในกระดานนี้ ก็กำลังจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ รูปเกมก็กำลังจบกระดานแล้วครับ ออนไลน์ยอมแพ้นักศึกษาสาวชนะขาดลอย 3-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ